คือถ้าเกิดสมมติเราบิวทัชไม่ค่อยได้ด้วย นำเสนอก็ไม่ค่อยดี แต่ไปใช้เทคนิคปิดการขายอย่างเดียวเนี่ยทำได้แต่มันเหนื่อย แต่คนสงสัยนะว่าเอ๊ะอาจารย์เดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียมี YouTube เยอะแยะนะช่องผมก็มีอยู่ หกเจ็ดร้อย คลิปอะแล้วทำไมเราเรียนรู้ด้วยตัวเองมันไม่ work มัน work แต่ว่าเรามันจะไปได้ช้า แล้วเราจะได้เป็นผลผลงานปานกลางเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ว่าการเรียนรู้การแบบ growth mindset ที่ถูกต้องเป็นยังไง
ก็มีการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ด้วยตัวเองเออคือตู่ก็จะเรียนตอนเช้าอะระหว่างที่เราอาบน้ำหรืออะไรคือเราจะเปิดฟังไปด้วย
อืม ครับ
ก็พยายามเรียนรู้ในสิ่งที่ขาด เช่น Product หลักสูตรที่อาจจะมาใหม่ อาจจะต้องสอบถามมากขึ้นจากคนที่รู้จริงๆค่ะ
เวลาในระหว่างวันทำงานหรือว่าเสาร์อาทิตย์อะก็คือจะออกไปหาของกินปกติจะเป็นบุฟเฟ่ต์ทุกอาทิตย์
อืม อ๋อโอเคโอเค
<laughs> มันก็จะชุ่มฉ่ำอยู่กับของกินเพราะมันก็เป็นการฮิวใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า ใช่ใช่ ก็จะให้พูดตัว Big Cat Case เอาที่ตัวเองถนัดก็ได้อ่าคิดกันคนละหนึ่งข้อ
มีสนามบินเป็นของตัวเอง
อ่าคุณยุ้ยคิดได้เลยนะว่าวันนี้นี้มาเรามาจาก number one เราพนักงาน number one เราจะอยู่คุ้นเคยอินกับบริษัทมา ยี่สิบ ปี
บี คนที่จบ บี เอ ซี ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการได้งานสายการบิน
อืม
โดยปกติค่ะโรงเรียนการบินอ่ะมันจะมีทั้งลูกค้าที่เป็นทุนส่วนตัวที่เขาผลิตทุนส่วนตัวล้วนๆแต่ของ
อืม
บี เอ ซี เองอะค่ะได้รับการยอมรับจากสายการบิน
อืม
ซึ่งเขามาเลือกที่ บี เอ ซี ให้ฝึกบุคลากรให้กับเขา
พ่อแม่ค่อนข้างที่จะไว้วางใจทุกครั้งที่ลูกค้าต่างประเทศมาหนูจะบอกเสมอว่า ให้ยูคิดเลยว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองในประเทศไทยนะ
อืม
ยูมั่นใจได้เลยไม่ว่าลูกคุณจะเป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นหรือมีอะไรบอกพนักงานของเราได้ทุกคน
อืม ก่อนที่คนจะซื้ออะไรขึ้นมาที่มันเป็นปลายทางที่มันเป็นผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดจากเหตุก่อนคือเขาต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยพอมีปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เขาทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องการอยากจะได้ทางแก้ไขปัญหานี้ หลังจากนั้นเนี่ยการซื้อมันจะเกิดขึ้นว่าการที่เขาเอาเงินแลกกับทางแก้ปัญหามันคุ้มค่าพอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปีเนี่ยจิตวิทยาคนไม่เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นมันยังใช้ได้อยู่นะเพราะบางคนอาจจะฟังแล้วสงสัยโอ้อาจารย์สามสิบปีใช้ได้ใช้ได้ จิตวิทยาการซื้อขายมันไม่ใช่สินค้าเทคโนโลยีนะที่ว่าปีนี้ iPhone สิบเจ็ดออกปีหน้า iPhone สิบแปดออกแล้วเดี๋ยวจะตกยุคเลยไม่ใช่จิตวิทยาซื้อขายใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นเป็นวิธีที่พิสูจน์แล้วฮะมันเป็นเทคนิคการใช้คำถามเป็นเทคนิคสร้างคำถามเพื่อคุยกับผู้ซื้อเพื่อเก็บข้อมูลและนำแนะนำลูกค้าถึงทางออกของปัญหาว่าจะมีอะไรและจะทำให้ลูกค้ามองเห็นว่าเราเป็นมืออาชีพให้เราเป็นคนที่สร้างคลาสได้มากขึ้นนะฮะโดยการใช้แต่ละตัวที่ชื่อว่า situation problem implication แล้วก็ need payoff
สวัสดีค่ะ บี เอ ซี ค่ะ
ค่ะเพราะ
ต้องการติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีสนใจเรื่องหลักสูตร ซี พี แอล ค่ะ
พี่แอที่ว่าข้อแตกต่างมีอะไรบ้างถูกไหมที่เกมบอกอ๋อของเราอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอะไรนะ เป็นเอ่อมีสนามบินของตัวเองอาจจะเป็นสนามบินอาจจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นสถาบันที่มีมานานอะไรเงี้ยพอมีคำว่าอาจจะบ่อยๆมันจะดูไม่น่ามั่นใจดูเราก็มั่นใจลูกค้าก็ไม่น่าเชื่อถือด้วยนะเพราะฉะนั้นคำว่าอาจจะเนี่ยต้อง ต้องลดลงไป
ตอนนี้ค่ะพอดีหลักสูตรตัว ซี พี แอล ค่ะสำหรับเป็นนักบิน airline ของ บี เอ ซี อะค่ะตอนนี้เราจะเน้นเป็นคอร์สที่เรียนแบบ full time ค่ะคือเหมือนเรียนตอนมหาลัยเลยค่ะจะเรียนเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
พยายามมองให้เขาเห็นว่าการออกงานประจำมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะเหมือนกับเข้าเรียนหนังสือครั้งหนึ่งอะแล้วก็ออกมาได้งานเลยครับ แล้วก็เวลาจะรำคาญลูกค้าหรืออะไรเงี้ยอย่าลืม mindset ข้อแรกจำได้ไหมคืออะไร mindset ข้อแรกจำได้ไหมจำได้ข้อแรก
ในใจในใจในใจ
mindset mindset ข้อแรกคืออะไร
ใช่ ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ใช่ mindset ในการช่วยเหลือลูกค้าเราก็คิดนะครับว่าวันนี้เรากำลังช่วยลูกค้าอยู่เรากำลังผู้ให้ก็อย่ารำคาญอย่างเงี้ย
ช่วยเหลือ
การดึงดูดความสนใจของลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียงดัง บางคนเข้าใจผิดว่าต้องใช้เสียงดังนะความจริงไม่จำเป็น ทุกคนเคยฟังดูพ่อคงแม่ค้าเก่งๆเวลาไลฟ์ขายของเลยไหม หลายๆคนไม่ได้ใช้เสียงดังนะแต่เขาพูดอย่างมี energy ปกติแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเราจะปิดการขายหรือเวลาการนำเสนอแล้วเนี่ยเราต้องมี energy ที่สูงกว่าลูกค้า คือถ้าเกิด energy เรา drop นะฮะต้องไปฝึกวิธีการสร้างความมั่นใจไปทำให้ร่างกายให้มันกระตือรือร้น ให้พยายามตามงานลูกค้าหลายๆช่องทางแล้วประเด็นสำคัญก็คือให้พยายามสังเกตว่าลูกค้าชอบช่องทางไหนมากที่สุดนะ ลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนชอบคุยโทรศัพท์บางคนชอบคุยแชท คล้ายๆเราเพื่อนเราอ่ะถูกไหมแต่ละคนชอบเหมือนหรือแม้แต่เราเองอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าลูกค้าเป็นคนสไตล์ไหนชอบอะไรถ้าเกิดเขาคุยโทรศัพท์เขาชอบคุยโทรศัพท์ก็ก็โทรไปหาเขาหน่อยอย่าไปแชทบ่อยแชทบ้างส่งข้อมูลบ้างอีเมลบ้างแต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบคุยโทรศัพท์โทรไปทีไรอยู่ห้องประชุมติดงานตลอดก็อาศัยแชทอาศัยอีเมลแทนนะเพราะนั้นจับสไตล์ลูกค้าให้ถูก บี เอ ซี เอ
สวัสดีค่ะ เอฟค่ะ จาก บี เอ ซี Bangkok Aviation Center นะคะสำหรับคอร์สที่เรียนกับอาจารย์โทนี่วันนี้ก็คืออ่าเป็นคอร์สหลักสูตรระยะกระชับแบบสั้นๆสำหรับเซลล์มือใหม่หรือว่าเซลล์ที่มีประสบการณ์แล้ว ซึ่งประทับใจในตัวของ Growth Mindset นะคะ เป็นเนื้อหาหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็ในส่วนของ Storytelling ค่ะ สามารถใช้ในการปรับกลยุทธ์ในการขายได้จริงค่ะสำหรับคนที่อยากเริ่มในส่วนของอาชีพเซลล์นะคะ ก็อยากชวนมาลงคอร์สนี้เยอะๆค่ะ สามารถพัฒนาไปต่อได้อีกไกลเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจนะคะ มาจาก บี เอ ซี Bangkok Aviation Center ค่ะ วันนี้ก็มาเรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่นะคะ ได้รู้เทคนิคการขายที่ขายแบบไม่เหมือนขาย แล้วก็มีเทคนิคพิเศษในการปิดการขายให้ลูกค้าค่ะ อยากฝากถึงคนที่สนใจจะมาเรียนกับอาจารย์โทนี่นะคะ ก็มีเทคนิคมากมายที่น่าสนใจ แล้วก็ได้รับประสบการณ์มากมายค่ะชอบหัวข้อเทคนิคการปิดการขายค่ะ ขายที่แบบไม่เหมือนขายไม่เน้นขายให้ลูกค้าเหมือนเป็นเพื่อนเราค่ะ คิดว่าจะเอากลับไปปรับปรุงในการคุยกับลูกค้าค่ะ ให้มีความ smooth ให้ขายแบบที่ไม่เหมือนบังคับลูกค้าซื้อค่ะ ให้เหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนชวนเพื่อนแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ จาก บี เอ ซี ค่ะ บริษัท Bangkok Aviation Center จำกัดมหาชนนะคะ สำหรับวันนี้หลักสูตรที่อาจารย์โทนี่สอนนะคะ ก็มีความสั้นกระชับ และก็มีความเข้าใจในเนื้อหาค่ะ ซึ่งประทับใจในเรื่องของเทคนิคการขายค่ะ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเซลล์ทุกคนได้นะคะ ก็รู้สึกมีความประทับใจ แล้วก็อาจารย์เป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็ให้เทคนิคดีๆค่ะสำหรับเนื้อหาที่ยุ้ยประทับใจเป็นพิเศษนะคะ จะเป็นในเรื่องของ Big Fat Claim ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Story ที่มีการเล่าเรื่องมีเนื้อหาที่สามารถจูงใจลูกค้าให้ตัดสินใจซื้อสินค้าของเราได้ อันนี้รู้สึก perfect มากเลยค่ะ อาจารย์มีเทคนิคแนะนำที่ดีๆเยอะมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตู่นะคะจาก บี เอ ซี ค่ะ โรงเรียนการบิน Bangkok Aviation Center จำกัดมหาชนนะคะ วันนี้ก็ได้รับความรู้จากอาจารย์โทนี่ค่ะ ได้สอนหลักสูตรปลดล็อกยอดขายทะยาน สิบ เท่านะคะ หลักสูตรที่ชอบตอนวันนี้นะคะในเป็นในเรื่องของเปลี่ยน mindset ค่ะ ว่าจากการที่เรามาขายเราต้องเป็นผู้ให้มากกว่าค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจเกี่ยวกับรายละเอียดหลักสูตรการขายนะคะ สามารถติดต่อได้ที่แอปพลิเคชันด้านล่างนะคะ